อะไรอะครับ
สร้อยเส้นเนี้ย พี่ตั้งใจทำให้หนูลินเลยนะ ทำมาจากพลอยเม็ดเดียว กับแบบที่ส่งประกวดอะ อ่ะพี่ใส่ให้ ไหนดูสิ โอ้ เข้ากับหนูลินเลยนะ
ขอบคุณนะครับ
แล้ว เรื่องพญาสุริเยนอะไรนั่น ลินรักเขาหรือเปล่า
อืม ก็ถ้าเป็นชาติที่แล้ว ลินก็คิดว่าน่าจะมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะครับ
แล้ว ตอนนี้ล่ะ
พี่ซันหึงเหรอครับ
เปล่า ลองคำถามดู
ก็ถ้าในชาตินี้ คนที่ลินรักก็ ยืนอยู่ข้างหน้าลินแล้วไงครับ พี่ซันคือคนที่ลินรักในชาตินี้ แล้วลินก็ ขอจองพี่ซัน ทั้งชาตินี้ชาติหน้า อีกร้อยชาติพันชาติเลยครับ ขอจองไว้แล้วนะครับ
อืม พี่ก็ ขอจองหนูลินทุกชาติเหมือนกัน
โอเคดิวครับ
งั้น หลังจากหนูลินเรียนจบ พี่ขอจองตัวหนูลินมาทำงานด้วยดีไหมครับ
อืม ต้องขอดู offer ก่อนนะครับว่าพี่ซันให้ลินยังไง เพราะว่าลินอ่ะเป็นถึงคนที่ชนะประกวดงาน World Jewelry เลยนะครับ ถ้าลินเรียนจบแล้วเนี่ย จะต้องมีบริษัทดังๆ มาติดต่อลินเยอะมากแน่ๆเลย
อืม
ขอดู offer อีกทีแล้วกัน
พี่คิดว่า ไม่มีใคร offer ถูกใจหนูลินเท่าพี่แน่นอน เพราะสิ่งที่พี่จะ offer มันคือตัวพี่เอง
No matter how long it takes, my feeling will never change. No regret for choice I've made. No matter how much you have changed. Even if the sky is falling down, are you always someone Can't stop me from loving you. Can't stop me loving you.
หนูตีพี่อย่างนี้ไปนานๆนะ ครับ
Loving you.